ประกาศประกาศ Binance เตรียมถอนเงินบาทออกจากการซื้อขายแบบ P2P แล้ว แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย สวัสดีครับ พวกเรา Investor Network จะมาบอกวิธีการรับมือกับเหตุการณ์นี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์และฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า P2P เนี่ยคืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ P2P หรือ Peer to Peer จะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตกับผู้ใช้งานท่านอื่นโดยตรง ข้อดีของระบบนี้คือ เป็นการซื้อขายกันโดยตรง โดยไม่ผ่านตัวกลาง ส่วนข้อเสียนั้นก็มีนะครับ อย่างเช่น การโดนโกง โอนเงินแล้วก็ไม่ได้เงิน หรือการ scam รูปแบบต่างๆ หรือจะเป็นปัญหาของบัญชีม้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละครับ และเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาครม.มีมติเห็นชอบในการแก้ไขพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ตามข้อเสนอของกระทรวง DE นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการฉ้อโกงออนไลน์ จึงทำให้ Binance นะครับต้องถอดระบบ P2P ในไทยออกนั่นเอง และเขาก็ให้เราเปลี่ยนนะครับมาใช้งาน BinanceTH ในการเติมเงินแทน เพราะว่าที่นี่นะครับเราสามารถที่จะเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารได้โดยตรง ลดความเสี่ยงในการทำธุรกรรมได้ เพราะได้รับการรับรองจากกลตไทยแล้ว และยังใช้สะดวกมากอีกด้วยนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีบัญชีของ BinanceTH แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะสมัครได้ที่ QR code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือจะเป็นลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดโทเค็น 30% ไปเลย ถ้าสมัครเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆฝากเงินเข้า BinanceTH กันนะครับ อย่างแรกเลยให้ทำการสมัครและ KYC ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ต่อมากดไปที่ Deposit ไทยบาท หรือกดฝากแล้วก็เลือกไทยบาท พอมาถึงตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่จำนวนเงินที่เราต้องการฝากในช่องตรงนี้ได้เลยครับ โดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท และฝากได้ไม่เกิน 4 ล้านบาทต่อวัน ถัดมาให้เลือกวิธีการฝากผ่าน Mobile Banking จากนั้นเลือกบัญชีที่เราใช้แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ แต่หากใครที่ยังไม่เคยผูกกับบัญชีธนาคารนะครับ ก็ให้เรามาทำการกดบวกเพิ่มบัญชีตรงนี้ก่อน จากนั้นก็กรอกรายละเอียดตามนี้เลยครับผม เริ่มจากชื่อบัญชีธนาคารของเรา ถัดลงมาคือชื่อธนาคารที่เราจะเลือก หรือธนาคารที่เราจะใช้นั่นเองนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายก็คือเลขบัญชีของธนาคารที่เราจะทำการผูกนั่นเองนะครับผม จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยครับ ทีนี้เขาก็จะมี QR code มาให้กับเรา ก็ให้เราทำการกด save แล้วก็นำไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารที่เราได้ทำการกรอกข้อมูลไปเมื่อต้นนะครับผม เมื่อเรียบร้อยทุกอย่างไม่เกิน 3 นาทีก็จะมีเงินไทยบาทเพิ่มเข้ามาในบัญชีของเราแล้วนะครับ และที่ดีกว่านั้นก็คือ หลังจากที่เราได้เงินเข้ามาแล้ว แสดงว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารกับ BinanceTH เป็นที่เรียบร้อยครับผมทำให้ครั้งต่อไปที่เราจะทำการฝากเงิน เราไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลใหม่อีกรอบนึงนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเริ่มทำธุรกรรมภายในแอปพลิเคชัน BinanceTH ได้แล้วล่ะครับผม และอย่าลืมนะครับว่าหากเพื่อนๆสมัคร BinanceTH กับพวกเราก็รับไปเลย สิทธิพิเศษลดค่าธรรมเนียมการเทรดโทเค็นสูงสุด 30% ไปเลยนะครับคำเตือน cryptocurrency และโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือมีความคิดเห็นอยากให้ผมและทีมงานทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีก ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ